รองแม่ทัพภาคที่ 4 ตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ โดยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ แบบออนไลน์ ประจำปี 2566 วันที่ 29 มกราคม 2566 ณ สโมสรรื่นฤดี ค่ายวชิราวุธ ตำบลปากพูน อำเภอเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช พลตรีอนุสรณ์โออุไร รองแม่ทัพภาคที่ 4 พร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์หน่วยคัดเลือกทหารกองเกิน เข้ารับราชการทหารกองประจำการ ด้วยวิธีร้องขอ กรณีพิเศษ แบบออนไลน์ ประจำปี 2566 โดยมีพลตรีธนัท ฉิมพาลี ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 41 พร้อมด้วยพันเอกธรรมรัตน์ อองพลากร เสนาธิการมณฑลทหารบกที่ 41 ให้การต้อนรับ และร่วมเยี่ยมสังเกตการณ์การคัดเลือก ให้กำลังใจ คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงาน น้องๆทหารกองเกิน ที่ร้องขอหรือสมัครด้วยระบบออนไลน์ ที่เดินทางมาทำการคัดเลือกขั้นที่ 2 ในวันนี้ ซึ่งเดินทางมาจากในหลาย ๆ พื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราช และพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง ทั้งนี้รองแม่ทัพภาคที่ 4 ถือโอกาสดีได้เดินพบปะพูดคุยกับสร้างความมั่นใจที่ดี แก่พ่อแม่ผู้ปกครองของน้องๆทหารกองเกิน ที่เดินทางมาคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารขั้นที่ 2 ในวันนี้ ส่วนใหญ่พ่อแม่ผู้ปกครองชื่นชอบและยินดีให้บุตรหลานสมัครเข้ารับราชการ และต่อยอดขึ้นเป็นนักเรียนนายสิบหรือนักเรียนนายร้อยต่อไป